ชื่อภาษาอังกฤษ ชื่ออย่างนะ ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ย ขอบคุณนะคะ หายากินด่วน ยายเล็กเอา มาเผยแพร่ ไม ฟลอริดา อ๋อไมฟลอริดาสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะน้องไม้ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้ย่าจะมาผัด ซุปมะเขือ บดฟักทองก็ เดี๋ยวย่าเอาขึ้นอีกหน่อยก่อน จะได้เห็นบดฟักทอง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC รอบนอก ขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ นี่ก็ จะผัดซุปมะเขือ นี่ค่ะซุปมะเขือ จุ๊บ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  หายไวๆกันนะคะหายไวๆ แล้วก็มาสู้ต่อไป โอเค จะไปเอาโต๊ะมาจานแป๊บ วันนี้อากาศก็เปลี่ยนฝนก็ตก ช่วงนี้เนาะ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สักแป๊บหนึ่งสักแป๊บ จัดมาอย่างละชุดขยะได้พี่ระวีกำลังไป ชมโรงแรมบ้านน้องดา อ๋อ ได้ค่ะเดี๋ยวแจกคนละชุดละชุดเลย อร่อยมากเลยยายเนี่ย ซุปมะเขือ ขอบคุณน้องเขย ขอบคุณเสี่ย ขอบคุณพ่อบ้าน พ่อบ้านตอนนี้เขาก็แอบฟังว่าจะมีใครนินทาไหม เดี๋ยวผัดให้สุกสักหน่อยก่อนเนาะ แตะแขน พริกกระเด็นใส่ พริกกระเด็นใส่แขน อุ๊ย ตำบะเขือ ใจ้เจ้า ตี้ระวีตำบะเขือ เจ้าใส่อันนั้นตวยนะ ใส่ดอกแคนา พอดีเจ้า อุ๊ย พอดีเจ้า ไอ้อะไรอะหยังก็ เก็บต๋อนตี้ว่ามันออกเยอะๆ อะ เจ้าก็เลยไปเก็บมาลวก แล้วก็เอามาใส่ช่องฟรีซไว้ ใส่ถุงแล้วก็ทำเป็นถนอมอาหารนะเนาะ เอามาใส่ช่องฟรีซไว้ ผัดตำบะเขือ ตี้ระวีกิ๋นว่า